สวัสดีครับ อันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งสำหรับการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะชื่อว่า hryfine นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือใครสามารถสแกน QR code ได้จากตรงนี้ครับ จะเขียนว่า hryfine ครับ ก็เข้าแอปนะครับ อันดับแรกเนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เรากดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ อนุญาตนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้ารหัสผ่านเนี่ย ก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบเนี่ยครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้กดหน้าสุดท้ายครับ กดหน้าสุดท้ายเสร็จก็เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ใครจะกดค้นหาที่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือใครจะรายการอุปกรณ์ก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นก็กดเลยนะครับ เชื่อมต่อครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดทัดค้างที่ปุ่มนะครับ นี่ครับ เราเวลามันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเนี่ยครับ มันก็จะเชื่อมต่อเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปกดตั้งค่าได้เลยครับ ตั้งค่าแล้วแต่ลูกค้าว่าจะตั้งค่าอะไร อย่างเช่น เปิดการแจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ